เช้าลงหนามากเลย <coughs> ตอนนี้จะเดินกลับบ้านแล้วพี่น้อง <laughs> เดินกลับบ้านแล้วเดินกลับบ้านแล้วค่ะพี่น้อง มามามาเป็นหลายชั่วโมงแล้วค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็จะเดินกลับบ้านกันค่ะพี่น้อง <laughs> บอกทำไมต้องบอกเดินกลับบ้านก็บอกสิคะว่าดิฉันกำลังจะกลับบ้านค่ะพี่น้อง กำลังจะกลับบ้านนะคะ นะเพราะว่าตอนนี้เห็นทุ่งนาแล้วพี่น้องเมื่อเช้ามาไม่เห็นทุ่งนานะคะพี่น้อง ไม่เห็นเลยอะ <laughs> ตอนเอ้ยก็ยังจะสั่นๆนะคะพี่น้อง ตอนนี้ก็เดินกลับบ้านค่ะพี่น้อง ให้ชมไปด้วยพี่น้องให้ชมไปด้วยค่ะมันมันมันสวยอะพี่น้องมันสุดยอดอะ มันสุดยอดอะมันหาที่ไหนไม่ได้แล้วพี่น้องปีหนึ่งมีหนึ่งทีอะ หนึ่งปีนะคะพี่น้อง จะได้เจอบรรยากาศแบบนี้นะคะพี่น้องไม่คือไม่เจอทุกวันนะพี่น้องไม่ได้เจอทุกวันนะคะพี่น้อง จะสั่นแป๊บหนึ่งนะคะพี่น้องขอโทษขออภัยนะคะ ขอโทษขออภัยนะคะพี่น้อง ดูข้างหลังพี่น้องข้างหลัง นี่ เมื่อกี้ไปทางโน้นมา ตอนนี้จะไปหน้ามาข้างหน้า เมื่อกี้ไปที่นู่นมาพี่น้อง ให้ชมให้ชมก่อนเดี๋ยวค่อยลงเดี๋ยวค่อยเดินไปทีเดียวให้ชมตรงนี้ก่อนเดี๋ยวให้พ้นตรงนี้ไปก่อน มันจะอยู่ตรงนี้อีกไกลหนึ่งพี่น้องป้าโมกจะเดินไปทางโน้น เดินไปทางโน้นพี่น้อง เดินไปอีกประมาณ จากห้าสิบเริ่มจะกลับบ้านอีกประมาณกิโลหนึ่งพี่น้อง อีกกิโลหนึ่งถึงบ้านพี่น้อง ตอนนี้ก็ค่อยๆกระ กระเพกกระเพกไปก่อน <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อนะอย่าเพิ่งเบื่อ นะให้ชมก่อนให้ชมก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวถ้าพ้นจากตรงนี้เดี๋ยวป้าโมกก็จะลงก่อน จะลงเสร็จแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวจะเดินกลับบ้านเลยเพราะนี้ข้าวเช้าไม่ได้กินพี่น้องยังไม่ได้ทำกับข้าวเลย ยังไม่ได้ทำกับข้าวนะเมื่อเช้า ไลฟ์อยู่นะเมื่อเช้าไลฟ์อยู่นะคะพี่น้องลงมาเจ็ดโมงกว่าแล้วมานี่เลย มานี่เสร็จก็ตอนนี้ก็ จะเก้าโมงแล้วไม่รู้เก้าโมงหรือยังก็ไม่รู้อะ นาฬิกาไม่มี <laughs> นาฬิกาไม่มีพี่น้อง ให้ดูก่อนให้ดูกันนะคะ ให้ดูก่อนให้ดูก่อนเด้อ ให้ดูก่อนเห็นไหมพี่น้อง สวยอะ มันธรรมชาติอะพี่น้องอยู่บ้านเราแล้วมันมีความสุขนะคะพี่น้องตอนนี้ป้าโมกทำคลิปตรงนี้ก็อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะคะพี่น้องเชียงใหม่อำเภอฝางนะคะพี่น้องดูหน้าตาก่อน <laughs> ไม่ได้มองหน้าตาตัวเองหรอกเวลาพูดอะ อารมณ์มันให้พี่น้องอารมณ์มันให้ ก็เรียกว่าอารมณ์มันให้อะพี่น้อง นะ สวยอะพี่น้องสวย ให้ชมเท่านี้ก่อนไหมให้ชมเท่านี้ก่อนเดี๋ยวป้าโมกก็จะได้ ลงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะทำเท่านี้ก่อนเนี่ยให้ชมเท่านี้ก่อน นะ แพนกล้องให้ดูพี่น้องแพนกล้องข้างหลังให้ดูด้วย ไม่ใช่ว่าซ้ำซากจำเจนะเพราะว่า ตั้งแต่ตอนนั้นหมอกลงหนาก็ยังไม่ได้ลงพี่น้องเพิ่งจะลงเที่ยวเนี้ย เพิ่งจะลงเที่ยวนี้นะคะพี่น้องที่หนาอีกอีกวันหนึ่ง ป้าโมกก็ทำคลิปหลายๆคลิปนะคะพี่น้องก็มาให้ก็เรียกว่าให้พี่น้องเชยชมนะคะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวป้าโมกก็จะลงตรงนี้ก่อนนะคะพี่น้อง บ๊ายบายนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายในวันหนาวๆนะคะพี่น้อง